โอเคครับ สวัสดีครับทุกๆท่านฮะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ อ่า ไม่ลงคลิปมานานเลยนะครับนะ <laughs> คิดถึงฮะ คิดถึงนะฮะ ก็นะฮะ จะมาประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะฮะ ทางเพจ Facebook นะฮะ สวนชวนชมบิ๊กอุยเรานะครับ จะจัดกิจกรรมแจกต้นไม้นะฮะ ครั้งที่สองนะฮะ อ่า กิจกรรม อ่า เรียกไงนะ แจกประจำปีนะ แจกช่วงปีใหม่นะฮะ ปีใหม่นะฮะ ปีนี้ก็ช้ามานิดนึงนะฮะ เมื่อปีที่แล้วจัดวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วเข้าดาวไปพร้อมกันเลยนะ แต่วันนี้เผอิญติดปีนี้ติดภารกิจนะฮะ ก็เลยเลื่อนมานะ เลื่อนมาแจกช้านิดนึงนะฮะ ก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะ จะจัดวันที่สี่นะฮะ มกรานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ จัดทางเพจ Facebook สวนชวนชมบิ๊กอุยนะฮะ อ่า สำหรับคนที่ติดตามทาง YouTube นะฮะ อยากได้มาฟรีๆแบบนี้นะครับนะ ก็เข้าไปติดตามทางเพจ Facebook สวนชมบิ๊กอุยก่อนนะฮะ เข้าไปกดติดตามก่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมไลฟ์สดนะฮะ ก็ได้ไม่พลาดข่าวสารนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผมอาจจะไลฟ์ขายไลฟ์แจกนะฮะ กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าก็ได้ขึ้นโชว์นะฮะนะ ก็ได้ขึ้นโชว์ก่อนเลยนะก็ได้ไม่พลาดนะครับนะ แล้วก็กิจกรรมวันที่สี่นะครับ วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย แจกอย่างที่บอกครับ แจกร้อยกว่าต้นไม่รู้เท่าไหร่ครับ ยังไม่นับเลย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ก็นี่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 ไฮไลท์เด็ดนะครับ ต้นนี้ครับ ไม้เกรดประกวดนะฮะ คือประกวดของจริงนะฮะ ต้นนี้ถ้า top ๆหน่อยลงลงประกวดเนี่ยติดรางวัลแน่นอนนะครับ ต้นนี้การันตีเลยนะครับนะ มูลค่าก็หลักหลักเขาเรียกไง เกือบหมื่นเกือบหมื่นนะ ก็อาจจะมาแจกฟรีๆนะครับ ปีที่แล้วก็แจกแจกประกวดเหมือนกัน ปีนี้ก็แจกอีกนะครับ แจกอีกนะฮะ อ่า แล้วก็มีดูครับ ไม่ใช่ว่าต้นนี้ไม่สวยครับ ต้น เอ้ย ไม่ใช่ว่าต้นอื่นไม่สวยนะครับ สวยหมดทุกต้นนะครับ แต่ว่าไฮไลท์คือต้นนี้นะฮะ ต้นที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวกรากตะขาบ พวกโซโคใหญ่ๆกันไปเลยนะครับนะ จัดส่งฟรีๆถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยู่ทาง YouTube นะฮะ เข้าไปกดติดตาม เอ่อ Facebook นะฮะ สวนชมบิ๊กอุยก่อนเลยนะครับนะ เพราะว่าทางผมจะแจกแค่ใน Facebook เท่านั้นนะครับ Facebook เท่านั้น เพราะว่าไม่ได้แจกทาง YouTube นะครับนะ สำหรับคนที่อยู่ YouTube นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ทางผมก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าติดภารกิจขยายสวนนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์งานว่างแล้ว <laughs> จะมาทำคลิปสาระนะฮะ การปลูกเทคนิคต่างๆนะฮะ อัพลงเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับนะ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มีกิจกรรมแจกไม้นะฮะ ครั้งที่สองแล้วนะครับนะฮะ ก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแรงสิ้นครับ กิจกรรมเริ่มประมาณ หกโมงเป็นต้นไปนะครับ แจกจนกว่าของจะหมดนะครับ แจกจนกว่าของจะหมดเลยนะครับนะ ก็ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยว จะต้องคิดก่อนว่าจะ เล่นเกมอะไรแจกกันนะฮะ ก็แจกหลายท่านนะฮะ แจกจากจากให้กระจายกันทุกๆคน อยากให้ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ได้ทุกๆทุกๆคนเลยนะครับนะ จะกระจายไม้ที่เยอะที่สุดนะครับนะ ปีนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะฮะ ให้ด้วยนะครับนะ เผื่อเผื่อครั้งหน้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ